อ้าวดูสิเพื่อนๆเราอยู่กับอะไรครับของเล่นเยอะแยะเลยและเราก็จะมาเปิดกล่องเจ้ากล่องนี้เป็นเจ้าไดโนเสาร์โอ้มันจะมีสองแบบแบบคล้ายๆมังกรแต่วันนี้เราได้แบบเป็นสีเขียวมาทำการใส่หัวเข้าไปครับฟึบแบบนี้เปิดสวิตช์ทางด้านนี้มันก็จะวิ่งแบบนี้โอ้โหโอเคครับแต่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะไม่มีไฟนะครับเพื่อนๆแล้วมันแค่วิ่งอย่างเดียวมีเฉพาะเสียงและมีเสียงร้องแบบนี้นะครับ โอเคเราหาตัวอื่นมาเล่นด้วยครับเจ้าตัวนี้ เป็นสีส้มนี่ครับมันเหมือนกับเจ้าตัวใหญ่ๆตัวนี้เลยนะครับแบคิโอซอรัส อันนี้เป็นสีสันสดใสโอ้มีการฉายแสงด้วยครับนี่มีฉายแสงด้วยนะครับ ตัวต่อไปครับคือเจ้าสุนัขนะครับ นี่ช้าง dog สุนัข นี่ ส่วนตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นวัวครับวัว วัวเป็นลูกวัวครับ นี่ม้านะครับม้าสีน้ำตาล และตัวสุดท้ายนี่ เป็นเจ้าไดโนเสาร์ แล้วเราก็มาดูเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆบ้างดีกว่านี่อันนี้คือก็อดซิลล่า แบคิโอซอรัส ไทแรนโนซอรัสอินโดมินัสเร็ก กีกาโนทาซอรัส แล้วก็ โทโร่โอเค